วิธีออกกำลังกายบนใบหน้า แก้ร่องน้ำตา ร่องแก้ม ร่องมุมปาก เพียง สาม ท่าง่ายๆ เริ่มจากเตรียมกระจกให้พร้อมก่อน ล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบำรุงที่คุณมี มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางนิ้วเหนือร่องแก้มและดันขึ้น ทำปากโอ สามสิบ วินาที ขั้นตอนที่สอง วางนิ้วโป้งใต้แก้มและดันยกขึ้น อ้าปากและเก็บริมฝีปากเข้าพร้อมกับยกใต้ตาล่างขึ้น ทำ สามสิบ วินาที ขั้นตอนที่สาม วางนิ้วโป้งใต้แก้มและดันยกขึ้น เม้มปากและยกมุมปากขึ้น พร้อมกับยกใต้ตาล่างขึ้น ทำ สามสิบ วินาที เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละสองครั้งต่อวันนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ